รู้หรือไม่ว่าการแปรงฟันที่ไม่ถูกวิธีอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดหินปูน หินปูนเกิดจากคราบจุลินทรีย์บนผิวฟันที่กำจัดออกได้ไม่หมดจนเกิดการสะสมของแร่ธาตุต่างๆจนเกิดการแข็งตัวขึ้น วิธีการช่วยลดคราบหินปูนได้แก่ หนึ่ง การใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เป็นส่วนประกอบ สอง ใช้ไหมขัดฟันหลังแปรงฟันทุกครั้ง และ สาม การแปรงฟันอย่างถูกวิธีโดยใช้ Modified Bass Technique วิธีการเลือกแปรงสีฟัน เลือกแปรงสีฟันที่มีขนนุ่มและมีขนาดหน้าตัดแปรงประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ฟันหน้า การจับแปรงสีฟันจะต้องให้นิ้วโป้งอยู่ที่บริเวณด้ามจับแปรงสีฟันด้านหน้า และใช้นิ้วอื่นๆประคองด้ามจับแปรงสีฟันจากด้านหลัง วิธีการแปรงฟันจะเริ่มจากการแปรงฟันด้านติดกับกระพุ้งแก้ม โดยไล่จากฝั่งขวาบนไปซ้ายบน ตามด้วยซ้ายล่างแล้วไปขวาล่าง หลังจากนั้นจึงแปรงฟันด้านติดกับลิ้น โดยไล่จากขวาบนไปซ้ายบน และซ้ายล่างไปขวาล่างเช่นเดียวกัน และหลังจากนั้นจึงแปรงฟันด้านบดเคี้ยวทั้งฟันบนและฟันล่าง การแปรงฟันจะต้องหันแปรงสีฟันเข้าหาคอฟันเอียง สี่สิบห้า องศา จากนั้นขยับปัด สิบ ครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วปัดลง ทำซ้ำสามรอบ หลังจากนั้นขยับฟันไปหนึ่งซี่ แล้วทำซ้ำวิธีการแปรงฟันด้านติดกับลิ้น ให้เอียงแปรงสีฟันเข้าหาคอฟัน โดยเอียง สี่สิบห้า องศา จากนั้นขยับปัด สิบ ครั้ง เหมือนกับการแปรงฟันด้านติดกับกระพุ้งแก้มการแปรงฟันด้านบดเคี้ยว ให้วางแปรงสีฟันบนด้านบดเคี้ยวของฟัน แล้วถูไปมา วิธีการแปรงลิ้นจะวางแปรงสีฟันในแนวนอนแล้วปัดออกเพื่อป้องกันไม่ให้เศษอาหารไหลกลับเข้ามาในช่องปาก หากทุกคนแปรงฟันอย่างถูกวิธีโดยใช้ Modified Bass Technique ตามขั้นตอนที่ได้กล่าวไป ก็จะเป็นการช่วยลดการเกิดหินปูนในช่องปากได้นั่นเอง